คนไทยนั้น แม้จะนับถือพระพุทธศาสนา แต่ก็มีความเชื่อ ทางด้านโหราศาสตร์กันมากพอสมควร โดยเฉพาะ เรื่อง ฤกษ์ยาม หรือแม้แต่ เรื่องชื่อเสียงเรียงนาม หลายคนนั้น พยายามเปลี่ยนชื่อของตัวเอง ให้ ไพเราะ ให้เป็นมงคล เพราะมีความเชื่อว่า ชื่อ โดยเฉพาะที่มีอักขระอักษรบางคำเป็นกาลกินีบ้าง เป็นอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง จะทำให้ชีวิต ไม่ประสบความสำเร็จทำให้ชีวิตไม่เป็นมงคล อันนี้เป็นเพียงความเชื่อ ในทางพระศาสนานั้น เคยมีพระ ที่มีความเชื่อลักษณะอย่างนี้ พระพุทธองค์จึงตรัส เล่าชาดกให้ฟัง ว่า มีมานพคนหนึ่ง ชื่อว่าปาปะ ปาปะหรือว่าบาป บาปในภาษาพระแปลว่า ชั่วช้าแปลว่าลามกแปลว่าเลวทราม เจ้าบาปนี่เรียนอยู่ในสำนักของอาจารย์ทิศาปาโมกข์ เมื่อใครเรียกว่า ไอ้บาป คุณบาปก็เหมือนเรียกไอ้ชั่วคุณชั่ว เจ้าบาปก็คิดว่าชีวิตตัวเองไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนชื่อ ก็บอกให้อาจารย์เปลี่ยน อาจารย์ก็บอกว่า คุณ คนเรามันจะดีจะชั่วเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ชื่อ มันอยู่ที่กรรมคือการกระทำ ในบาปไม่เชื่อ อาจารย์ทนรบเร้าไม่ไหวก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นไปหาชื่อเพราะๆมาจะตั้งให้ ในบาปก็เดินทางแสวงหาชื่อ ไปเจอคนกำลังหามศพคนตายออกไปเพื่อฌาปนกิจก็ถามว่าคนตายชื่ออะไร ญาติคนตายก็บอกว่าชื่อนายเป็นอ้าว ชื่อเป็นยังตายอีกหรือ ญาติคนตายก็บอกว่าคนจะชื่อเป็นชื่อตายก็ตายด้วยกันทั้งนั้น ในบาปเดินต่อไปไปเจอเศรษฐีกำลังลงโทษสาวใช้ โทษฐานยืมเงินแล้วไม่มีปัญญาใช้ดอกเบี้ย ก็เลยถามว่า สาวใช้ชื่ออะไร สาวใช้ก็ตอบว่าชื่อนางรวยบอกเอ้า ชื่อนางรวยก็แค่ดอกเบี้ยทำไมจ่ายไม่ได้ สาวใช้ก็ตอบว่าคนเราจะชื่อรวยชื่อจนก็มีสิทธิ์จนด้วยกันทั้งนั้น พอเดินออกมาอีกหน่อยเจอ คนกำลังถามทางว่า หมู่บ้านโน้นไปทางไหน นายบาปก็บอกว่าเราก็คนต่างถิ่น ว่าแต่ท่านนะชื่ออะไร ชายคนนั้นบอกว่าเราชื่อชำนาญทาง เอ้า ชื่อชำนาญทางก็หมู่บ้านหนึ่งทำไมไม่รู้จักแหละ ชายคนนั้นก็บอกว่าจะชื่อชำนาญทางชื่อหลงทางก็มีสิทธิ์หลงทางด้วยกันทั้งนั้น นายบาปก็ประมวลความคิดว่า คนเป็นชื่อเป็นยังตาย คนชื่อรวยยังจน คนชื่อชำนาญทางยังหลงทาง และเราชื่อบาป ชื่อชั่วชื่อเลว ความเสื่อมความเจริญก็คงไม่ได้อยู่ที่ชื่อ ของเรา แต่น่าจะอยู่ที่กรรมคือการกระทำ นายบาปเมื่อประมวลความคิดได้อย่างนั้นก็กลับไปหาอาจารย์บอกว่าไม่เปลี่ยนแล้ว เล่าให้อาจารย์ฟัง อาจารย์ก็บอกว่าคนเรานั้นจะดีจะเลวจะเจริญจะเสื่อมนั้นไม่ได้อยู่ที่ชื่อ อยู่ที่กรรมคือการกระทำ พระพุทธองค์ตรัสเล่าให้พระรูปนั้นฟังว่า ทุกสิ่งทุกอย่างของคนเหล่านั้นอยู่ที่กรรมคือการกระทำ ชื่อจะสวยสดงดงามแต่ทำไม่ดี ทำสิ่งที่เลวทราม ชื่อนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองได้ ตรงกันข้าม ชื่อแม้จะไม่ไพเราะ ชื่อแม้จะเป็นการกินี อย่างไร แต่คนคนนั้น ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ทำดีด้วยกายทำดีด้วยวาจาทำดีด้วยใจ ประกอบอาชีพที่เป็นสุจริต ทำแต่ความดีทำแต่บุญทำกุศล สิ่งเหล่านั้นแหละจะทำให้ชีวิตของเขาประสบความเจริญรุ่งเรือง สิ่งเหล่านั้นจะทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จ ความสุข ความเจริญก็เกิดที่เกิดจากการทำคุณงามความดี ทำบุญทำกุศล เพราะฉะนั้นชื่อจะดีหรือเลวชื่อจะเพราะหรือไม่ไพเราะ ชื่อจะเป็นมงคลหรือไม่เป็นมงคลนั้น อยู่ที่กรรมคือการกระทำของเราทำดีก็เป็นมงคล ขอเจริญพร